งานทองภักดีณสนามจุดบ้านนาเวียงครับประจำปี 2566
ขยับเลยครับขยับเลย
อ่ะ
ทุกจุดทุกฝั่งเรียบร้อยนะครับทุกจุดทุกฝั่งเรียบร้อย การตลาดเรียบร้อย คุณทุกสูง
อ่ะมือหนึ่งครับ
โลกฟ้า
เลขกำกับสูงครับ 40 80
ตกไปไกล ได้เวลาหลาย พระเอกผู้ท่านพ่อภักดีเป็นผู้สั่งสรรค์ขอที่แม่ตรงตัวดี3
ราคาได้ครับราคา 580
2 1
2,000
ไปสะดุดยอดนะครับ การเดินทางถือว่าไปสะดุดยอดไปถึงตัวของนะครับ
เริ่มตัวไหลเลยนะครับ
ตัวไหลดัน
นี่คือหมัดเด็ดของที่3นะครับ เหมือนเดิม <laughs> บทเสียมือแล้วบักกะทิกระดาษเลย
ไปถึงดวงดาวนะครับสำหรับทีมงานทองภักดีครับมาหลุนมาชม
เบาได้เบาสูงนะครับ
น้ำหนักหางนะครับว่าจะเบาเพียงพอบ่สำหรับทีมงานทองภักดีครับ